โอเค วันนี้เรามาร่วมยินดีกับ ครอบครัวทำเที่ยงนะคะ พิธี ขึ้นบ้านใหม่แห่ รอบบ้านค่ะ อ่ะ แห่เดินรอบบ้านค่ะ ก็ ต้องโหดังๆไหมยาย อ่าน ไม่เดินเหรอพี่ เดี๋ยวจะรอพี่ประหยัดทางฝั่งนี้นะคะ เจ้าภาพโหเองเอาจ้ะ <laughs> วันนี้ไม่ได้จ้างคนโหมา อ่ะ อ่า อ่า ไม่ได้บกจริงสามอ่ะ ดังๆหน่อยค่ะ รวยรวยรวย เฮงเฮงเฮงรวยรวยยิ่งขึ้นไป ก็เดิน3 รอบใช่ไหม3 รอบเนาะ เฮงเฮงรวยรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ อ้าว อันนี้คือรอบที่2แล้วรอบที่2ค่ะ โอ้ย อ่ะ รอบที่2ต่อไป รอบที่3อันนี้คือของเซ่นไหว้เนาะ เซ่นไหว้เจ้าที่ค่ะ
ครบแล้วครบแล้วขึ้นเลยขอขึ้นเลย
มาแห่เงินแห่ทองเข้าบ้าน
ครบ3 รอบแล้วค่ะ
ทำงานที่เดิม ขึ้นบ้านใหม่ มีของมีหาผลไม้หาเงินหาทอง
แถวเขาน้องงาเจ้าใดมาบ่
เรื่องฟัง
แถวเขานอกง่าเจ้าใดมาบ่
โอ้ได้มาได้มาได้มาครบได้มาหมด
ที่มาคำมาโค้งให้ลูกให้หลาน
แมน
อีหยังเจ้าใดมาเนี่ย
ได้มาครบหมดทุกอย่างมีฝักทงฝักทอง มีทองหยิบทองหยอด
ลูกทองบ่ลูกกลัวเจ้าใดมาบ่
ได้มา
แถวเขานอกง่าเจ้าใดมาบ่
ได้มา
ได้มาครับขอเชิญขึ้นมาคำมาพูดให้ลูกให้หลาน
เป็นสุขสุขภาพแข็งแรง
มายาย คนเชิญแล้วก็ยังไม่เข้าอีกนะ หากันนัดมาที เชิญแล้วไป ได้คนหาถูกทรงผัก
ที่นั่งก็สวย สวยมาก ไม้ เอายายเดินได้ไหมคะ ยายเข้าประตูนี้ก็ได้จะได้สะดวก ได้ไหมคะยาย โอเค ขึ้นข้างบนค่ะ
อ๋อน่าจะเป็นที่ระบบละมั้ง